สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันหยุดสงกรานต์แบบนี้นะคะ Smart Biz เศรษฐกิจติดจอพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับขวัญใจ biker อย่าง Ducati นะคะซึ่งถือว่าเป็น Ferrari สองล้อที่ทำไมทำไมยอดขายในเมืองไทย ถึงเติบโตได้อย่างมหาศาลและกลายเป็นประเทศที่มียอดขาย Ducati มากที่สุดอันดับ ห้า ของโลกทีเดียวค่ะ Ducati ไทยแลนด์มียอดขายที่เติบโตอย่างก้าวกระโดดนะคะ เพราะว่าย้อนกลับไป สิบ กว่าปีก่อน ครั้งแรกที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทย ยอดขายมีเพียงแค่หลักสิบต่อปี แต่ณวันนี้เกือบ สี่พัน คันแล้วค่ะ แขกรับเชิญของเราในวันนี้หม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ ดิศกุลหรือคุณก้อง รองประธานฝ่ายการขายและการตลาดจะมาร่วมพูดคุยกับเราว่าทำไม Ducati ถึงครองใจคนไทยได้ขนาดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณก้องคะ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมคะเราอยู่กับคุณก้องนะคะหม่อมหลวงณัฐสิทธิ์ ดิศกุลนะคะวันนี้นะคะถามก่อนเลยเวลาเราพูดถึง Ducati เนี่ยต้องยอมรับว่าอยู่กับคนไทยมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
แต่ย้อนกลับไปวันนั้นหลายคนบอกว่ายังไม่ค่อยคุ้นเคยเลยด้วยซ้ำนะคะแล้วก็ยอดขายเนี่ยแค่หลักสิบเองเล่าให้ฟังถึงจุดเริ่มต้นหน่อยสิคะ
อืม ครับ อ่าตอนนั้นจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยมาจากปี สองพันสาม นะครับก็เราเริ่มต้นเล็กมากอ่าปีแรกเราขายอยู่
อืม
สิบสอง คันเท่านั้นเองนะครับ
โอ
เป็นกลุ่มคนที่มีความชื่นชอบอยู่แล้ว
้ ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มคนเล็กๆที่รู้จัก Ducati อยู่แล้วนะครับ
อือฮึ
จริงๆ Ducati เนี่ยเป็นแบรนด์ที่โด่งดังมากทั่วโลก
อืม
เพราะว่าเราก่อตั้งมานานนะตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสองหก
ค่ะ
แต่ว่าในเมืองไทยเนี่ยไม่ค่อยมีใครรู้จักนะครับ หลายคนก็จะรู้จักแต่แบรนด์ญี่ปุ่นนะครับ
อืม
Ducati ถ้าเปรียบเป็นรถก็คือเหมือนกับ Ferrari สองล้อนะครับ
อืม
เพราะว่ามีสัญชาติอิตาเลียนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
พอเรานึกถึงความเป็นอิตาลีเนี่ยเราก็จะนึกถึงซูเปอร์คาร์งานออกแบบอย่างเช่น Versace Gucci Prada อะไรพวกนี้นะครับ Ducati เหมือนกันเลย
อืม
Ducati คืองานออกแบบบนยนตรกรรมที่เป็นสองล้อนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนแรกเราก็อาจจะเริ่มต้นเล็กๆนะครับ
ค่ะ
พอเติบโตขึ้นมาทุกปีนะครับต่อเนื่องขึ้นมาจนกระทั่งล่าสุดเราก็มียอดขายประมาณ สามพัน กว่าคันนะครับ
โอ้โหทำไมถึงเติบโตได้เร็วขนาดนี้แต่ต้องยอมรับว่าดูเหมือนจะมาเร่ง
ครับ
speed ตอนช่วง
ใช่ช่วงใช่ครับ
สี่ห้า ปีให้หลัง
ก็อาจจะเป็นเรื่องของการทำการตลาดเชิงรุกมากขึ้นนะครับ
อืม
ทั้งในแง่ของการสนับสนุนจากบริษัทแม่นะครับที่เข้ามาลงทุนทำโรงงานในเมืองไทยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็เริ่มทำการตลาดว่าการขี่บิ๊กไบค์เนี่ยมันใครๆก็ขี่ได้นะครับ ถ้าคุณมีทักษะที่ถูกต้องมาเข้ามาเรียนอย่างถูกต้อง
อืม ค่ะ
ในหลักสูตรที่เรามีเนี่ยใครๆก็ขี่ได้อย่างคุณเฟิร์นก็ขี่ได้นะครับคือผู้หญิงอาจจะอายุมากจะอายุน้อยไม่สำคัญสรีระจะเป็นยังไงเนี่ยถ้าเรารู้ทักษะการขับขี่ก็ขี่มอบิ๊กไบค์ได้ครับ
อ๋อเหรอคะ อืมเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นรถที่เหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยเราตั้งใจจะสื่อแบบนั้นแต่ดูเหมือนว่าเขาไม่ได้ขับในชีวิตประจำวันสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะบิ๊กไบค์
อ่า ใช่ครับ ครับคือจริงๆ Big Bike หรือว่า Ducati มันเป็นไลฟ์สไตล์ที่ อ่าคือคนจะใช้รถเนี่ยเพื่อแสดงออกถึงความเป็นตัวตนของตัวเองนะครับอย่างเช่น
อื ม
อ่าบางคนก็มองว่าเขามี character ของความเป็นรักอิสระชอบผจญภัยนะครับ
ค่ะ
ก็จะชอบบอกว่าเอ้ยงั้น Big Bike เนี่ยแหละจะเป็นสื่อหนึ่งที่จะบอกว่าเขาคือใครนะครับ
อืม อืม
เพราะงั้นในการทำ branding ของเราเนี่ยเราก็จะเล่นในเรื่องของไลฟ์สไตล์ค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าแน่นอนอ่าการใช้งาน อ่ารถ Big Bike มันก็อาจจะความสะดวกสบายอาจจะไม่เท่ากับอ่ารถเก๋งธรรมดา สมมุติว่าเราต้องขนของขนเพื่อนเนี่ยแน่นอน Big Bike ไม่ได้ถูกไหมครับขนได้อย่างมากแค่แค่ท่านเดียว
อืม ใช่ค่ะ อะฮะ
อ่าหลายคนก็จะเลือกใช้ Big Bike ในเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือว่าช่วงเย็นหลังเลิกงานนะครับแต่เทรนด์เริ่มเปลี่ยนไปครับปัจจุบันเราก็เริ่มเห็นว่าคนซื้อ
อืม
Big Bike เนี่ยเริ่มใช้ในทุกวันมากขึ้น
ค่ะ
นะครับใช้แทนรถยนต์อ่าอย่างส่วนตัวผมเองผมก็ใช้แทนรถยนต์นะครับก็คือถ้าไม่มีความจำเป็นต้องขับรถไม่ต้องขนของ
อืม
ไม่ต้องพาใครมาก็จะใช้มอเตอร์ไซค์เป็นหลักนะครับเพราะว่าความสะดวกสบายก็ดีนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็แน่นอนความรวดเร็วนะครับ
อ่าฮะแล้วก็แสดงตัวตนที่ชัดเจนออกมาด้วย
ใช่
เพราะว่าต้องยอมรับว่าเวลาเราเห็น Ducati บนท้องถนนเนี่ย เชื่อเหลือเกินว่าไม่ว่าใครก็ต้องหันมามองนะคะว่าเอ๊ะทำไมมันเท่จัง
ครับ ครับ
มันดูดีจังเลยนะคะทีนี้พูดถึงแบรนด์
ครับ
Ducati ทำไมทำไมถึงถูกใจ
อ่า
biker คนไทยในช่วงเวลาที่ผ่านมานี้ล่ะคะ
ครับ จริงๆต้องบอกว่า Ducati เนี่ยเป็นรถที่มี ดี เอ็น เอ ของความเป็นรถแข่งนะเพราะว่าตั้งแต่เราก่อตั้งมาเนี่ยเราก็ทำรถที่มันเป็นสายพันธุ์รถแข่งมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม อือฮึ
character ของรถแข่งคือมีน้ำหนักเบานะครับมีกำลังเครื่องที่ดี
ค่ะ อืม
ถูกใจคนไทยก็เพราะว่าสรีระของคนไทยเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่าฝรั่งนะครับที่จะขับขี่รถที่น้ำน้ำหนักเยอะมากได้ครับ
อืม ค่ะ
บิ๊กไบค์ Ducati เนี่ยน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับแบรนด์คู่แข่ง
อื
เพราะฉะนั้นจึงทำให้เราเนี่ยควบคุมรถได้ง่ายกว่านะครับอันนั้นประเด็นแรก
ม อืม
ประเด็นที่สองคือเรื่องของงานออกแบบแน่นอนว่าเราคือสัญชาติอิตาเลียนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความสวยงามในการออกแบบเนี่ยเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ การันตีโดยชื่อของเจ้าของแบรนด์อยู่แล้ว
การันตีแน่นอนคือรถรถเราเนี่ยถ้าเปรียบเป็นผู้หญิงก็คือเป็นผู้หญิงที่สวยนะครับ
หุ่นดี
หุ่นดีนะครับค่อนข้างจะ
อืม
slender ผอมนิดนึงนะครับเพราะ
ค่ะ
character ของเครื่องยนต์เป็นอย่างนั้นออกแบบมาให้มีความผอมนะครับสวยแล้วก็ดูใครเห็นก็รู้ว่าเนี่ยคือรถ
อือหือ
Ducati
อืม
กับ
อันนั้นคือประเด็นที่สอง
สองนะครับอย่างที่สามเลยเนี่ยที่ทำให้คนคนชื่นชอบแบรนด์ Ducati ก็คือเรื่อง community นะครับคือคนที่ขับขี่รถด้วยกันนะครับ เราจะมีกิจกรรมเนี่ยจัดให้ลูกค้าเป็นประจำตลอด
อืม
เพื่อให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขามีกลุ่มก้อนนะครับเขามีเพื่อนที่ขี่ Ducati เหมือนกัน
ค่ะ
เขาไปไหนมาไหนด้วยกันได้นะครับเขาไปขี่ไปเสาร์อาทิตย์ไปทำประโยชน์ด้วยกันไปเอาของไปบริจาคไปปลูกป่าไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่ามีหลายส่วนที่มา
ใช่
ผสมจนหล่อหลอมนะคะ ให้ Ducati ได้เป็นแบรนด์ขวัญใจคนไทย
ใช่
มาพูดถึงรุ่นยอดฮิตกันดีกว่าด้านหลังเรานี้เลยนี่ Monster นะคะ
ครับ
เป็นรุ่นยอดฮิตของคนไทย ทำไมถึงฮิตติดลมบนกันขนาดนี้ล่ะคะรุ่นนี้
ครับก็ Ducati Monster เนี่ยมันเป็น มันเป็น iconic อะครับคือคือเหมือนกับเวลาเรานึกถึง
อ่าฮะ
Apple เราก็จะนึกถึง iPhone ใช่ไหมครับ Ducati ก็เหมือนกัน
อ่าใช่ค่ะ
เวลาเรานึกถึง
อ๋อ
Ducati เราก็จะนึกถึง Ducati Monster
อ่าฮะ
อ่าเพราะว่ามันเห็นที่ไหนก็รู้ว่านี่คือ Ducati Monster
คือ body นี่รู้เลยเป็นยังไงบ้างคะความแตกต่าง
body นี่ชัดเจนครับคือ ความแตกต่างก็คือรถ Monster เนี่ยครับจะไม่มี fairing ข้างนะจะเป็นรถเปลือยนะครับ
อ๋อเห็นเลย
เปลือยเห็นเครื่องนะครับ
ทุกสิ่งอืม
แล้วก็ถังเนี่ยจะแสดงถึงความบึกบึนของรถนะครับ
อืม
สมกับชื่อที่ว่า Monster หรืออสุรกายคือบึกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แฮนด์จะเป็นลักษณะคือสูงขึ้นมาหน่อย ไม่ต้องหมอบขี่คือขี่สบายๆหน่อยนะครับ
อ๋ออืมฮึ
มีไฟหน้ากลม อันนี้คือ character ของเขา
ค่ะ อ๋อไฟหน้ากลมอือหือ
ใช่ครับ ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย Monster ก็ยังมีลักษณะหน้าตาแบบนี้ครับ
แม้ว่าจะเป็นสีใหม่ล่าสุด
แม้ว่าจะเป็นสีใหม่ล่าสุด หรือว่าแม้ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ หน้าตารูปแบบการออกแบบของ Monster ก็ยังเป็นแบบนี้ใช่ครับ
เหมือนเดิมอืม
อย่างรุ่นนี้ที่เราอยู่นี้นี่คือรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ คือ Monster แปดสองหนึ่ง นะครับ ก็เป็นระบบใหม่และระบายความร้อนด้วยน้ำละเพราะฉะนั้นการขับขี่ก็ทำให้มันสะดวกสบายมากขึ้น
อืม ค่ะ
ทำความร้อนน้อยลงนะครับ
อืมรุ่นหนึ่งนะคะที่เป็นพรีเมียมขึ้นมานะคะราคาเนี่ยโดดขึ้นมาพอสมควรเลยนะคะกับรุ่นนี้หนึ่งสองเก้าเก้า
อ่าครับ ใช่ครับ ครับ รุ่นนี้คือ หนึ่งสองเก้าเก้า เอส นะครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าเกือบจะ top สุดของเราแล้วนะครับเป็นรถซูเปอร์ไบค์คือรถแข่งเหมือนซูเปอร์คาร์นะครับเวลาขี่ก็จะเป็นลักษณะท่าขับขี่เหมือนเหมือนในสนามแข่งนะคือหมอบขี่เล็กน้อยนะครับ
อืมฮึ อืม ค่ะ อ๋อคือ เขาจะเตี้ยหน่อยเราก็ต้องหมอบขี่อ
เขาจะเตี้ยหน่อย ใช่ครับ รถืคันนี้เนี่ยจุดเด่นมีมากมายเลยนะครับเพราะว่า
ม
เราคือมันอย่างที่ผมบอกว่ามันเป็น ดี เอ็น เอ ของเรารถสปอร์ตนะครับเราก็จะทำตั้งใจออกแบบมันมาอย่างเต็มที่นะครับ
ค่ะ อือหือ
น้ำหนักเบามากนะครับ กับกำลังเครื่องที่มีนะสองร้อยห้า แรงม้า แต่น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโล เพราะงั้นเนี่ยถ้าคำนวณตามอัตราส่วนแล้วเนี่ยถือว่าเป็นรถที่มีกำลังเครื่องกับน้ำหนักเนี่ยมาก
อื ม รถที่มีน้ำหนักเบานี่มีข้อดียังไงคะคุณก้อง
ข้อดีก็คือเร่งได้ดีขึ้นนะครับ
อือหือ
ออกจากโค้งได้ดีขึ้น และที่สำคัญเรื่องความปลอดภัยคือเบรกได้ดีกว่าเพราะว่า
อืม
ระยะเบรกจะสั้นลง
อืม
บนท้องถนนก็ทำให้เราขับขี่ได้ปลอดภัยมากขึ้นแต่ถ้าในสนามแข่งเนี่ยก็ทำให้เราสามารถช่วงชิงตำแหน่งการแซงคู่แข่งได้ง่ายกว่านะครับ
ค่ะ อ๋อนี่คือ Ducati นะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมีอีกหนึ่ง sub brand
ครับ
ของ Ducati นะคะ Scrambler ที่ถือว่า
ใช่ครับ
ฮอตฮิตไม่แพ้กันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ครับ ก็เป็นแบรนด์น้องใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมมากครับ
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูดีกว่าอยู่ด้านนู้น
ได้ครับ
เชิญค่ะ นี่คือ โชว์รูมใหม่
ใช่ครับ
ล่าสุดเลยของตัว Scramble ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เป็นโชว์รูม Scrambler นะครับ ก็เป็นบรรยากาศของเขาเอง เพราะว่าแบรนด์ Scrambler เนี่ยเป็นแบรนด์ที่สนุกสนุกหน่อยนะครับ
อืม
เป็นแบรนด์ที่แสดงออกถึงความเป็นตัวตน inner ความรักอิสระอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ ถ้าเทียบกับคนเนี่ยเห็นบอกว่าต่างไปจากตัวแบรนด์แม่เลย
ถ้าเทียบเทียบกับคนก็จะเป็นอออกแนวแบบศิลปินติดๆนิดๆนะฮะที่จะชอบแบรนด์
อ่า
Scrambler
ค่ะ
คือแต่งตัวง่ายๆ ไม่ต้องแบบใส่ riding gear เต็มมากก็ได้เลยครับหมวกอาจจะเป็นหมวกเปิดหน้า
อื ม
ลักษณะรูปแบบในการออกแบบเนี่ยออกแบบมาเพื่อที่เราไปตกแต่งได้ง่ายนะครับคือเพราะงั้นเนี่ย
อ๋อ
ลูกค้าที่ซื้อไปก็สามารถที่จะเปลี่ยน custom เป็นรถที่เป็นตัวเขาเองจริงๆนะครับเพราะว่ารถแต่ละคันเนี่ยเรามีความเชื่อว่ามันจะแสดงออกถึงความเป็นเจ้าของนะครับก็คือ
อืมฮึ
character เจ้าของเป็นยังไงรถก็ควรจะต้องสื่อมาอย่างนั้นนะครับ
ค่ะเห็นบอกนี่ก็เป็น Limited Edition ด้วยเหมือนกัน
ครับรุ่นนี้เป็น Limited Edition นะครับ Scrambler Paul Smart นะครับที่เราทำร่วมกับนักแข่ง
อือฮึ
Paul Smart นะครับเป็นอดีตนักแข่งของเราที่ชนะปี หนึ่งเก้าเจ็ดสองนะครับก็เป็นพิเศษเลยเปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีเฟรมสี
อื ม
swing arm เบาะนะครับเป็นหนัง Alcantara
ค่ะ
ก็หายากมาก
กี่คันคะที่เราผลิตมา
ยี่สิบสี่ คัน
ในเมืองไทยเหรอคะ
ยี่สิบสี่ คันทั่วโลกครับ
อ่าแล้วตอนนี้คนไทยจับจองไป
ครับ ตอนนี้คนไทยก็จับจองไปเยอะครับ
ครบเลยถือว่าตอนนี้ขายหมดแล้ว
ครับ ครับ ใช่ครับ
<laughs> ไม่มีไว้ให้กับใครที่อยากได้แล้วแต่ว่าเวลามีรุ่นอื่นด้วยเหมือนกัน
ขายขายหมดแล้วครับใช่ครับ มีรุ่นอื่นครับ
อันนี้ย่อมลงมาหน่อยใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่ที่เราเพิ่งเปิดตัวนะครับก็เป็น Scrambler น้องเล็กนะครับคือรุ่นหกสิบสอง
อือหือ
เครื่อง สี่ร้อยซีซีนะครับเหมาะกับคนที่เพิ่งหัดขับขี่
ค่ะ
Big Bike เป็นครั้งแรกนะอืยากจะได้รถที่มันควบคุมง่ายหน่อยเบาๆนะคือไม่ต้องแบบกำลังเครื่องแรงมากนะครับแล้วก็ขี่ในเมืองเป็นหลักนะครับอันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่ที่จะตอบโจทย์ของเขามากสุด
อ ม ค่ะ
อย่างที่บอกคือสามารถเอาไปตกแต่งได้ง่ายนะครับเปลี่ยนสีถังสีล้อเปลี่ยนเบาะได้เยอะมากใช่
ได้หมดเลยคันนี้ประมาณเท่าไหร่ได้คะ
คันนี้อยู่ที่ สองแสนแปดหมื่น
อืมราคาก็จะเบาลงมา
ก็เป็นราคาที่ถือว่าเป็นราคาย่อมเยาที่สุดของ Ducati ที่เรามี
อืมหือแล้วเรื่องของ accessory เองก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องมาคู่กับ
ใช่ครับ
Ducati เสมอนะคะ
คู่กันใช่
ดังนั้นเดี๋ยวเรามาดู accessory ของ Scramble ก่อนละกัน เพราะว่าเราทำรถขึ้นมาให้เขาตกแต่งโดยเฉพาะมาดูดีกว่าว่าแล้วแต่งอะไรได้บ้าง
ได้ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองของ accessory นะคะ
เป็นแค่ส่วนหนึ่งใช่ครับ
มีอะไรบ้างคะคุณป้อง
ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับที่ลูกค้าสามารถเอาไปตกแต่งได้กับรถ Scrambler ของเขาอย่างเช่นเปลี่ยนล้อนะครับเปลี่ยนสีล้อจะเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ
อือฮึ อืม
หรือว่าจะเป็นรูปแบบของล้ออะไรก็ได้อันนี้จะเป็นล้อที่เป็น
อ๋อ
ล้อซี่ลวดซี่นะครับ
ก็จะต่างกันไปเลยอือฮะ
ใช่ครับหรือว่าเปลี่ยนแผงข้างถังเนี่ยอย่างนี้เป็นลายทหาร
อืม
สีดำด้านก็มีเรามีสีทุกอย่างครับสีโครมสีอะไรนะครับ
ค่ะ
ของแต่งจะค่อนข้างเยอะนะครับอย่างที่บอกว่าแบรนด์ Scrambler เนี่ยมันคือแบรนด์ที่แสดงออกถึงความเป็นตัวตนนะครับอยากให้คนขี่เนี่ย คิดเอาว่ารถเขาเนี่ยถ้าจะสื่อความเป็นตัวเขาเนี่ยมันควรจะต้องออกมาเป็นยังไงนะครับ
อือฮึอย่างนี้บรรดา accessory เนี่ยบางทีเผลอๆเนี่ยราคาเนี่ยเกือบเท่าๆตัวเครื่องเลยป่ะคะ
ส่วนส่วนมากครับส่วนมากที่ซื้อไปเนี่ยจะ อ่าซื้อ accessory ไปบางทีราคาแพงกว่ารถครับ
โอ้โห
เพราะว่าพอแต่งไปเรื่อยๆก็แต่งไม่ไม่หยุดนะเพลินนะครับใช่ครับ
เพลินเลย <laughs> ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนของอ่า apparel หรือเสื้อผ้าของแบรนด์ Scrambler นะครับซึ่งก็มีรูปแบบที่ชัดเจนว่าคือความสนุกความเป็นอิสระอะไรเงี้ยนะครับ
อือฮึ อื ม
คือบางอย่างที่ Ducati เองก็ไม่มีอย่างเช่นอ่าอันนี้เป็นเสื่อนะครับเสื่อผ้าห่มเนี่ยเอาไว้เวลาไปชายทะเลอย่างเงี้ยครับเขาก็ออกแบบมาให้เราสามารถสะพายตอนขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้แล้วพอไปถึงปุ๊บก็ไปกางนะครับชายทะเล
อ๋อ อืม ค่ะ
อ่าเสื้อผ้าก็จะเป็นสีแบบวัยรุ่นนิดๆอะไรเงี้ยนะครับ
อืมเพราะฉะนั้นแล้วก็คิดถึงเรื่องของ character ของผู้ขับขี่ด้วยนะคะว่าไลฟ์สไตล์เขาจะไปไหนใช้ชีวิตยังไงก็เลยทำของออกมาตอบโจทย์
อ่า character ใช่ ใช่ ใช่ครับ
คนเหล่านั้น
ยกตัวอย่างอีกอันหนึ่งนะครับคือหมวกเนี่ยครับหมวก Scrambler ก็จะเป็นหมวกลักษณะของเปิดหน้าเนี่ยนะครับในขณะที่
อืม อ๋อเปิดหน้า
Ducati จะไม่มีเพราะว่า
อ่ะ
Ducati จะเน้นในเรื่องของ performance สมรรถนะนะครับ
อืม จะดูแบบเฉียวๆคมๆอันนี้ก็จะดู
อ่าใช่ อันนี้จะเป็นแบบสบายๆชิลๆนะครับ
คลาสอ่าฮะวินเทจหน่อยอืมแล้วก็มีสีหลากหลายด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ สีหลากหลายใช่ครับ
ก็แล้วแต่สไตล์นะคะเพราะฉะนั้นเราก็สะท้อนเอกลักษณ์ได้ชัดเจนว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ขับบรรดาบิ๊กไบค์นะคะทั้งตัว
อืม
Ducati แล้วก็ตัว Scrambler เองเนี่ยก็ตั้งใจที่จะ
ครับ
สะท้อนตัวเองออกมาให้คนอื่นได้รับรู้นะคะแล้วก็ยินดีที่จะจ่ายสำหรับการตกแต่งเพื่อที่จะเป็น
ใช่ครับ ใช่
representative ของตัวเองมากที่สุดเลยค่ะ
อืม ใช่ครับ
มาดู accessory ของ Ducati บ้างนะคะสะดุดตาคันนี้เลยนะคะโปรดิวเซอร์บอกไว้ว่าอย่าให้ขับนะคะ
ครับ คันนี้เป็นของเล่นเด็กครับ
คือ อืม
ก็เป็นรถไฟฟ้านะครับสำหรับ ชาว Ducati รุ่นเยาว์นะครับที่
ยาวแค่ไหนคะ
อาจจะสักสี่ห้าขวบก็ขี่รุ่นนี้นะครับแต่เราจะมีรุ่นขยับไปเรื่อยๆเป็นของเล่นเด็กนะครับ
อืม
บางรุ่นก็ถือว่าแรงสำหรับรถไฟฟ้านี่แรงมากเพราะว่า Ducati เราไม่ชอบ
เน้นความแรงอยู่แล้ว
ใช่เราไม่ชอบทำอะไรช้าๆนะครับชอบทำเร็วๆนะครับ
<laughs> ชัดเจนนะคะในตัวเองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็สื่อสิ่งนี้ออกมาด้วย
ครับ ใช่ครับ
แล้วกับเด็กๆขับรถเร็วๆอย่างนี้ไม่อันตรายหรือว่าเรามีป้องกันยังไงบ้างคะ
อ่า ก็จริงๆจะมีครับอ่าคือเขาจะมากับตัวหมวกกันน็อกของเด็กนะครับเราก็สนับสนุนให้เด็กเนี่ยอ่าขับขี่ปลอดภัยครับ
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ว่าหลายคนซื้อไปก็จะชอบครับเพราะว่าเด็กจริงๆเนี่ยเขาขี่อ่าคือเขามีสมดุลอยู่แล้วในตัวเพราะงั้น
อืม
ถ้าขี่จักรยานเป็นก็มอเตอร์ไซค์พวกนี้ขี่ได้แน่นอนครับใช่
ไม่มีปัญหา คันนี้เท่าไหร่คะ
คันนี้ประมาณสองหมื่นถึงเกือบสามหมื่นครับ
อืมก็เสียบไฟแล้วก็วิ่งได้เลยเห็นบอกว่ามีบางคันแรงถึงขั้นยกล้อได้ด้วยโอ้โห
ใช่ครับ ใช่ครับบางคันจะแรงมากครับ
นี่คือของเด็ก
ของเด็กใช่ครับ
ก็มีตามเลเวลตามอายุนะคะนอกเหนือจากของเด็กแล้วของผู้ใหญ่เยอะทีเดียว accessory
นะ ก็ใช่ครับ Ducati เนี่ยเราจะเน้นเรื่องของ performance เพราะฉะนั้นในชุด
อืม
apparel เสื้อผ้าเราเนี่ยครับก็จะมีหลายลายหลาย collection
อือหือ
collection ที่จะสำคัญมากคือเรื่องของเป็น technical gear คือพวกที่มีการ์ดมีอะไรสำหรับขี่เวลาขับขี่นะครับ
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมคะเราเห็นแข็งๆโห
ครับจะเป็นจะเป็นชุดหนังเลยเต็มตัวก็มีครับหรือว่าจะเป็นชุดผ้า ที่มีการ์ดนะครับ
อืม
การใส่เสื้อพวกนี้เนี่ยมันจะผ่อนหนักเป็นเบานะครับเวลาเราสมมติว่าเกิดอุบัติเหตุหรือล้มเนี่ยแทนที่จะได้เลือดหรือว่าแขนหักอะไรพวกนี้มัน
อืมฮึ
save แรงได้เยอะมาก
อืมเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นความจำเป็นระดับหนึ่งของคนที่ขับ
จำเป็นครับ
รถแรงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อย่างหมวกกันน็อกเราเนี่ยก็ราคาประมาณสามหมื่น
ค่ะ หมวกกันน็อก อ่า
ถือว่าค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่ามีคุณภาพมากนะเพราะเราก็ทำกับแบรนด์อย่างเช่น Arai ที่เป็นแบรนด์เบอร์หนึ่งของญี่ปุ่นหรือว่า
อืม
เอจี วี แบรนด์เบอร์หนึ่งของอิตาลี
ค่ะ
ครับ
ก็ถือว่าเราไม่ได้เน้นแค่เรื่องของรูปลักษณ์เท่านั้นแต่เน้นเรื่องคุณภาพด้วย
ครับ ใช่ครับ
อย่างสินค้าของ
ใช่ครับ
Ducati เองนะคะไม่แน่ใจว่าในตลาดมือสองเขาเล่นกันเยอะแค่ไหน
อืม อ่ามีขายอยู่ครับ
อือหือ
ก็บางคนก็จะคือบางทีของพวกนี้มันเป็นของที่เก็บรักษาได้ครับ
อืม
ก็สามารถใช้ขายต่อได้ในตลาดมือสองนะครับ
อืมค่ะรวมถึงตัวรถด้วย
รวมรวมถึงรถใช่ครับ
อืมแต่ถ้ายิ่งถ้าเป็นรถรุ่น Limited Edition หรือว่าที่แบบ
อ่าถ้าเป็นรุ่น Limited นี่หายากมากแล้วก็ราคามันจะขึ้นนะครับอย่างรถรุ่น
อืม
Monster เก่าๆเนี่ยตอนนี้ราคาเริ่มขึ้นละ
อืม
นะอย่างพวก Monster ปีสักสองพันหก สองพันเจ็ดเนี่ย
ค่ะ
คนเริ่มหาในตลาด
ค่ะถือว่าเป็นของหายากเป็นคอลเลกชันของสะสมไปแล้วขึ้นมาเยอะไหมคะสัดส่วน
ใช่ ก็ ตอนนี้มีจากราคารถขายตอนเมื่อก่อนเราขายกันหกแสนเดี๋ยวนี้สัก ล้านหนึ่งก็มีคนจะขอซื้อครับครับ
โอ้โห นะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของบริการบ้างดีกว่า เพราะว่าเรื่องของเครื่องยนต์ก็ต้องมาพร้อมกับบริการหลังการขาย
ครับ
After Sale Service นะคะอยู่ด้านหลังเดี๋ยวให้คุณก้องพาไปดู
ครับ ฮะ ได้ครับเชิญครับ
ค่ะ นี่ก็เป็นศูนย์บริการใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็เป็นศูนย์ซ่อมของเรานะครับก็ อย่างที่นี่เราจะเน้นในเรื่องของศูนย์ซ่อมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือเราติดแอร์ให้ช่างนะครับแล้วก็
ค่ะ
มีเครื่องดูดควันอะไรต่างๆสังเกตว่าจะไม่มีกลิ่นเหมือนน้ำมันเครื่องเหมือนอู่ทั่วไปนะครับ
อืม อ่า ค่ะ
เราก็จะมีระบบที่ค่อนข้างดีนะครับ
อืมฮึ
เพื่อนบ้านก็ไม่ได้บ่นอะไรเพราะว่าถ้ารถสตาร์ทมันจะเสียงดังถูกไหมฮะเราก็จะมีห้อง
<laughs> ค่ะ
test ห้องทดสอบอะไรอยู่ที่นี่
อืมก็คือให้เป็นสิ่งที่เราดีกับตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยสังคมด้วยเหมือนกันนะคะมีกี่แห่งคะ
ครับ ใช่ครับ ตอนนี้เรามีอยู่ สิบสี่ แห่งนะครับก็เป็น
อือฮึ
ในมีสาขาในต่างจังหวัดด้วยนะครับก็จะตามหัวเมืองใหญ่ๆเช่นเชียงใหม่ขอนแก่น
อืม
โคราชบุรีรัมย์หาดใหญ่อย่างเงี้ยหัวหินพัทยาคือทั่วไปนะมี Ducati ลูกค้าขี่ Ducati ที่ไหนเราก็จะมีศูนย์บริการอยู่ที่นั่นใช่ครับ
ตามไปเลย สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่อยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมคะคุณก้องบอกไว้ก่อนหน้านี้พอดีเราคุยกันเนี่ยนะคะถามว่าก็ไม่ใช่สัดส่วนที่น้อยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ ครับ ไม่น้อยครับ
อืม
ลูกค้าต่างจังหวัดเราจะมีความชื่นชอบแล้วเขาก็อาจจะโชคดีกว่าลูกค้าในเมืองอย่างเขามีถนนที่ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ดีกว่านะครับ
อ๋อค่ะแต่เรื่องของการซ่อมเนี่ยต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่ คนที่เป็นลูกค้าของ Ducati โอดครวญกันเหมือนกันนะคะ
อืม
คุณก้องก็คือเรื่องของอะไหล่ที่ค่อนข้างสูง
ครับ ครับเราเราทราบดีครับว่าตรงนี้เป็นประเด็นปัญหาเราก็พยายามที่จะ work อยู่กับทางบริษัทแม่นะครับ
อือหือ
เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะครับเพราะว่าต้องยอมรับความสิ่งหนึ่งก็คือ Ducati เนี่ยยอดขายเราไม่ได้เยอะนะไม่เหมือนกับแบรนด์ญี่ปุ่นที่ขายรถแบบล้านสองล้านคันนะครับ
อืม ค่ะ
ยอดขายเราทั่วโลกเนี่ยห้าหมื่นคันเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยอำนาจต่อรองกับซัพพลายเออร์ที่ผลิตอะไหล่ก็ดีเนี่ยื
อ ม
หรือสเกลในการผลิตอะไหล่ของเราเนี่ยมันจึงน้อยกว่านะซึ่งทำให้ต้นทุนอะไหล่เราสูง
ค่ะ อือฮะ
แต่ว่านี่ก็เป็นสิ่งที่เรากำลังจะทำนะและเร็วๆนี้เราจะประกาศ ปรับลดราคาอะไหล่นะครับ
อืม
เพราะว่าเราก็มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์มีการ sourcing supplier ในเอเชียมากขึ้นนะครับ
อ่า
ก็เร็วๆนี้จะมีข่าวดีให้กับชาว Ducati ทุกท่าน
ค่ะ จะลดราคาอะไหล่ด้วยอ้าว
ครับ
มากน้อยแค่ไหนคะ บอกได้หรือยังตัวเลข
ก็อยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
โอ้โห ก็ไม่น้อยเหมือนกัน
ไม่ไม่น้อยครับ
อืม จะได้สบายใจได้นะคะเพราะว่าแน่นอนว่าเครื่องยนต์เนี่ยพอใช้ไปก็สึกหรอ
ครับ
ก็ต้องซ่อมบำรุงกันอยู่แล้วด้วย
ครับ
สิ่งหนึ่งที่นอกเหนือจากเรื่องของบริการหลังการขายนะคะ แล้วก็สำคัญไม่แพ้กันก็คือเรื่องของบุคลากร หรือทรัพยากรบุคคลของ
ใช่ครับ
Ducati
นะ
และมีวิธีการดูแลเขายังไงบ้างคะ
ก็จริงๆเราเรื่องนี้เราเน้นหนักครับเพราะว่าผมมีความเชื่อว่าในการทำแบรนด์เนี่ยมีองค์ประกอบสำคัญอยู่สามส่วนนะครับส่วนของ Product แน่นอนเราพูดไปแล้วนะส่วนของประสบการณ์คือเรื่องของการทำ
อืม
Community สอนมี Riding Course อะไรต่างๆนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของคนนะครับ
ค่ะ อืม
คนของเราเนี่ยคือเป็นเป็นปัจจัยองค์ประกอบหลักนะครับเราก็จะเน้นว่าบุคลากรของเราที่เลือกมาร่วมทีมกันเนี่ยหนึ่งต้องมี character ที่ใช่ตรงกับแบรนด์มีความชื่นชอบในมอเตอร์ไซค์นะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าขับขี่ไม่เป็นเราก็จะมีคอร์สสอนให้เขา
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญต้องเป็นคนดีนะครับทำงานต้องสนุกนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราจึงเน้นในเรื่องนี้นะครับอย่างที่นี่เนี่ยก็จะมีคอร์ส
อืม
ปฏิบัติธรรมเป็นประจำนะครับอย่างสองปีครั้งเราจะไปปฏิบัติธรรมต่างจังหวัดกันนะครับ
ค่ะ อันนี้คือให้พนักงานทุกคน
ให้พนักงานทุกคน
ไปด้วยกันหมดเลยอืม
นะครับ แล้วก็ทุกวันพุธตอนบ่ายเนี่ยเราจะปิดออฟฟิศนะครับแล้วเราจะไปเล่นกีฬาด้วยกัน
อ๋อ
ก็จะมีกีฬาให้เลือกหลากหลายนะครับจะมีโยคะแอโรบิกหรือไปวิ่งไปขี่จักรยานหรือว่าจะไปเตะฟุตบอลด้านบนของเราเนี่ยบนมันจะมีสนาม
อือหือ
ดาดฟ้าสนามหญ้าเทียมไว้ให้พนักงานได้เตะบอลกัน
ค่ะ อ่าฮะ ทำไมเราถึงเอากิจกรรมเหล่านี้มาผสมกับการดูแลพนักงานของเราล่ะคะ
ครับ เพราะว่า พนักงานเราต้องดูแลบริการลูกค้าใช่ไหมครับถ้าเขาไม่สนุกเขา
ใช่ค่ะ
ไม่รักในแบรนด์เนี่ย
อื
การถ่ายทอดต่างๆเนี่ย
ม
มันก็ไม่ได้มาจากจิตวิญญาณอย่างแท้จริง
อ
เราต้อืงการให้เขารู้สึกว่าเขาภูมิใจที่อยู่ในแบรนด์เขาชอบที่จะทำ
ม
Ducati
ค่ะ
ลูกค้าก็จะสัมผัสได้ถึงความสุขเวลาเดินเข้ามาเหมือนเป็นครอบครัวครับ
อ่าฮะ
เราทักทายกันสามารถทักลูกค้าได้ทุกคนโดยการเรียกชื่อจริงอย่างเงี้ยนะครับ
อือฮึ
ลูกค้าก็รู้สึกว่าเหมือนเหมือนไม่ได้มาโชว์รูมรถเหมือนมาบ้านเพื่อนหลังหนึ่งเท่านั้นเองครับ
ค่ะ จึงไม่แปลกใจนะคะว่าทำไม Ducati ไทยแลนด์เนี่ยจึงเป็น Ducati ที่มียอดขายมากให้คุณก้องให้ฟังดีกว่าตัวเลขของประชากรต่อคนขับ
อืม
Ducati เนี่ยน่าสนใจมากเลย
ครับในในเมืองไทยเนี่ยนะครับเรามียอดขายเป็นอันดับห้าของโลกคุณเฟิร์นพูดไปก็รองจากประเทศใหญ่ๆเช่นอเมริกาเยอรมันอิตาลีฝรั่งเศสเท่านั้นเองนะครับ
อืม
ยอดขายเรามากกว่าอังกฤษญี่ปุ่นออสเตรเลียนะครับ
ค่ะ
ในเอเชียในลำดับหนึ่ง
อือฮึ
แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือในกรุงเทพเนี่ยมีสัดส่วนประชากร Ducati ต่อจำนวนประชากรในเมืองทั้งหมดเนี่ยสูงที่สุดในโลก
โอ้โห
แปลว่าถ้าเรามองไปตามถนนทั่วไปในกรุงเทพเราจะเห็นรถ Ducati มากกว่าที่เราเห็นในยุโรป
อืม ไม่แปลกใจนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในส่วนของคนที่ให้บริการคือพนักงานของเรา
ครับ
เขาก็เลยถ่ายทอดเรื่องราวดีๆเหล่านี้ ความน่าสนใจของแบรนด์นะคะ ความแรงบวกความปลอดภัยให้กับลูกค้าได้อย่างดี
ครับ
มองแนวโน้ม Ducati ไทยแลนด์หรือแม้แต่เรื่องของอุตสาหกรรมบิ๊กไบค์ในบ้านเราในระยะต่อไปยังไงบ้าง เป็นแค่กระแสที่จุดขึ้นมาแล้วติดช่วงนี้ หรือว่าเป็นเรื่องของธุรกิจที่น่าจะเติบโตได้อย่างยั่งยืนคะ
ผมคิดว่าในเรื่องของกระแส Big Bike นะครับก็ช่วงนี้เป็นความนิยมอย่างมากนะครับแต่ว่าความยั่งยืนของมันคงอยู่ที่ว่า ทุกแบรนด์เนี่ยต้องมาร่วมมือกันครับหนึ่งก็คือรณรงค์เรื่องความปลอดภัยนะครับ
อืม ค่ะ
มีหลักสูตรการสอนอย่างอย่างที่เป็นรูปแบบนะครับมีสนามการสอนอย่างจริงจังนะครับ
อือฮึ
เพื่อให้ผู้ขับขี่เนี่ยตระหนักถึงความสำคัญเรื่องความปลอดภัย
อืม
มีทัศนคติที่ถูกต้องในการขับขี่นะครับเพราะว่าถ้าซื้อไปไม่สอนเลยก็จะไปขี่ตามท้องถนนแล้วมันจะเกิดความวุ่นืวายครับก็จะเกิดกระแสต่อต้านขึ้นมาอีก
อ ม ค่ะ
ประเด็นที่สองที่ผมคิดว่าเมืองไทยเนี่ยโชคดีกว่าประเทศอื่นในโลกก็คือเราสามารถขับขี่มอเตอร์ไซค์ได้ตลอดทั้งปีนะครับ
อืม
อย่างในยุโรปเนี่ยเขาจะมีอยู่บางเดือนที่ขี่ไม่ได้
ค่ะ
หิมะตกอะไรเงี้ยนะครับในเมืองไทยเราขี่ได้ตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้จึงทำให้อัตราการเติบโตของ Big Bike ในในเมืองไทยเราทุกแบรนด์เนี่ยมันสูงนะครับ
อืม
และผมเชื่อว่าในระยะยาวน่าจะดีขึ้นแน่เพราะว่าเทรนด์ของคนไทยเนี่ยกำลังมองหาไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างไป
ค่ะ
นะครับเราอาจจะมีวันว่างเราให้ความสำคัญกับเรื่องสุขภาพเราไปขี่จักรยาน
อือฮึ
เราอยากจะหาการท่องเที่ยวในรูปแบบใหม่ซึ่งมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์ก็จะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนกลุ่มหนึ่งอย่างแน่นอน
อืม จริงๆแล้วดูเหมือนว่าคนที่ขับ Ducati นะคะไม่ได้เป็นความเท่ความชอบส่วนตัวเพียงอย่างเดียว
ครับ
แต่หมายถึงเรื่องของสังคมนะคะที่มีความสนุกสนานนะคะกับการรวมตัวกันนะคะแล้วก็ทาง Ducati ไทยแลนด์เองก็ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นด้วยแต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือเรื่องของความปลอดภัยนะคะนี่คือแง่มุมที่คุณก้องนำมาฝากเรานะคะแล้วก็ทำให้เห็นว่าสิ่งสำคัญที่ทำให้เราใช้ชีวิตบนท้องถนนได้อย่างมีความสุขก็คือการแสดงออกถึงความเป็นตัวตนของตัวเองนี่แหละวันนี้ขอบคุณก้องมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อืม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เมื่อตีโจทย์ได้แต่นะคะว่า Big Bike เนี่ยเป็นมากกว่าธุรกิจยานยนต์นะคะแต่หมายถึงไลฟ์สไตล์แล้วก็ใส่ความเป็น entertainment เข้าไป Ducati Thailand นะคะจึงเลือกทำการตลาดนะคะให้ตรงใจกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้น ซึ่งผลสำเร็จที่ตามมานะคะก็ไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของตัวเลขเท่านั้น แต่ยังหมายถึงความภาคภูมิใจที่ได้เป็นเจ้าของ Ducati อีกด้วยล่ะค่ะ ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้นะคะกับแง่มุมการทำธุรกิจนะคะรวมถึงเรื่องเศรษฐกิจและการเงินแบบง่ายๆใน Smart Biz เศรษฐกิจติดจอทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้ วันนี้ฝนและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศออฟฟิศของ Ducati ค่ะ
ครับ รถคันนี้คือเป็นรุ่น Ducati Cucciolo เป็นรถ Ducati คันแรกนะครับที่เราทำหลังสงครามโลกครั้งที่สองสมัยก่อนในยุโรปเวลาเขาจะแข่งรถกันเขาก็จะมีจับฉลากก็จะเป็นการแข่งขันในระดับประเทศใช่ไหมครับ
อืม
เยอรมันก็จับได้สีเงินอิตาลีจับได้สีแดงนะครับอังกฤษก็จับได้สีเขียว
อ๋อ อืม
เพราะฉะนั้นสีแดงก็คือสีอิตาลี